ด้วย SinghaEstate เราเป็นผู้นำด้านบ้าน luxury สำหรับเราคำว่า luxury ไม่ใช่ความงามแบบฉาบฉวย ซึ่งแน่นอนว่าวัสดุที่เราเลือกใช้ต้องดีที่สุดทนทานและใช้ได้ยาวนาน Craft Your Tale คือคอนเซปต์หลักของโครงการ SMYTH'S จาก Singha Estate คำว่า Craft Your Tale เราตั้งใจสื่อถึงความพิถีพิถันเพื่อให้ได้บ้านที่unique มีสไตล์ที่แตกต่าง ที่นี่เป็นบ้านระดับ super luxury ตอบโจทย์ทุกความสำเร็จในชีวิตของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการพื้นที่ความเป็นส่วนตัว และมีunique lifestyle การสร้างพื้นที่ความเป็นส่วนตัว เราเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกสรรที่ดิน การวางผังแบบ cluster home ที่มีจำนวนยูนิตน้อย ในส่วนงานดีไซน์เราเลือกใช้การออกแบบที่ผสานความคลาสสิกร่วมกับความโมเดิร์น พื้นที่ภายในเรายึดหลัก quality over quantity คือการให้ความสำคัญกับ space ที่เจ้าของบ้านสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันทุกห้องได้ตามความต้องการ ด้วย SinghaEstate เราเป็นผู้นำด้านบ้าน luxury สำหรับเราคำว่า luxury ไม่ใช่ความงามแบบฉาบฉวย แต่คือแนวคิดเรื่อง Craft To Last คือความพิถีพิถันในการออกแบบการเลือกใช้วัสดุที่คำนึงถึงความสวยงาม และความคงทนอย่างยั่งยืน การเลือกใช้วัสดุในส่วนที่สำคัญ อย่างเช่นตัวหลังคา เราเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพของ COLORBOND โดยใช้สี Carbonic Grey คุมโทนให้ดูโมเดิร์นและเป็นสีที่ไม่สะท้อนแสง SinghaEstate ยังมีโจทย์สำคัญว่าหลังคาที่ใช้ต้องทนทานสูง และช่วยสะท้อนความร้อนออกจากตัวบ้าน ซึ่งเขามีการรับประกันวัสดุนานถึง สามสิบห้า ปี และมีเทคโนโลยีมาช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน ไปจนถึงเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันคราบสะสมของฝุ่น
ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เราจึงเชื่อมั่นว่า COLORBOND ไม่ใช่แค่สวยงาม ทนทาน แต่จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี
SinghaEstate เราทำบ้านระดับนี้ บ้านของเราที่สวยในวันนี้จะอีก สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปี บ้านก็ต้องยังดูสวยอยู่ วัสดุที่เราเลือกใช้ เราต้องเชื่อมั่นว่าเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุด คัดสรรวัสดุที่ดี ตอบโจทย์มากที่สุดด้วยครับ